มงคลชีวิต ต่อจาก คลิปที่แล้ว ครับขอบคุณ สำหรับผู้ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรา สำหรับมงคลชีวิตบทที่สิบ คือ วาจาสุภาษิต วาจาสุภาษิตหมายถึง การพูดดี การพูดมีศิลปะในการพูด การรู้จักพูด การ มีวาทศิลป์ วาจาที่จะได้ชื่อว่าเป็นสุภาษิต คือ พูดอย่างดี ต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อยห้าประการคือ หนึ่ง พูดถูกการ สอง พูดความจริง สาม พูดอ่อนหวาน สี่ พูดมีประโยชน์ ห้า พูดด้วยจิตเมตตา มงคล บทที่สิบเอ็ด การบำรุง มารดาและบิดา บิดามารดา เป็นบุพการี คือ ผู้มีพระคุณสูงสุดของบุตรธิดา สมกับที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายคำว่าพรหม สำหรับเรียกบิดามารดาเพราะเหตุใด เพราะท่านเป็นผู้มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงและแสดงโลกนี้แก่บุตร บุตรธิดาพึงบำรุงมารดาบิดาด้วยพันธกิจ ทั้งห้าคือ หนึ่ง ท่านเลี้ยงมา แล้วจงเลี้ยงท่านตอบ สอง ช่วยงานตามระบบของท่าน สาม สืบสามกุลวงศ์ สี่ ดำรงตน คู่ควรแก่ การรับมรดกและทรัพย์สิน ห้า เมื่อท่านล่วงลับยังทำบุญอุทิศให้ มงคล บทที่สิบสอง การสงเคราะห์บุตร บุตรธิดา ปราชญ์ท่านจำแนกว่ามีอยู่สามประเภท หนึ่ง อภิชาติบุตร บุตรผู้มีคุณยิ่งกว่ามารดาบิดา สอง อนุชาติบุตร บุตรผู้มีคุณเสมอกับมารดาบิดา สาม อวชาตบุตร บุตรผู้มีคุณต่ำกว่าบิดามารดา บุตรประเภทที่หนึ่งและสอง นับว่าเป็นบุตรที่พึงประสงค์ของมารดาและบิดา ส่วนประเภทที่สามเขาเกิดมาเพื่อทำคุณวงศ์ให้เสื่อม ไม่เป็นที่ต้องการของบิดาและมารดา บิดามารดาพึงทำหน้าที่ของตนต่อบุตรธิดา มีห้าประการ หนึ่ง สอนให้หนีห่างจากความชั่ว สอง ฝึกให้ตั้งอยู่ในความดี สาม วางรากฐาน แห่งชีวิตด้วยการศึกษา สี่ ช่วยพิจารณาเมื่อเลือกคู่ชีวิต ห้า มอบทรัพย์สมบัติเป็นการ ให้เป็นกรรมสิทธิ์ เมื่อถึงกาลอันสมควร มงคลบทที่สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยา การสงเคราะห์ภรรยาคือการดูแลหรือทำหน้าที่ของตนให้ดีนั่นเอง สามีพึงหน้า สามีพึงทำหน้าที่ต่อภรรยามีห้าประการ หนึ่ง ยกย่องให้เกียรติสมกับฐานะ ที่เป็นภรรยา สอง ไม่ดูหมิ่น สาม ไม่นอกใจ สี่ มอบความเป็นใหญ่ให้ ในบ้าน ห้า มอบเครื่องประดับ ให้ตามโอกาสอันสมควร ภรรยาเมื่อได้รับการดูแลจากสามีเป็นอย่างดีแล้ว พึงทำหน้าที่ของตนห้าประการเช่นกัน หนึ่ง จัดบ้านให้เรียบร้อย สอง สงเคราะห์ญาติทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดี สาม ไม่นอกใจ สี่ จัดการทรัพย์สินให้ดี ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ห้า ขยันไม่เกียจคร้านในงานทั้งปวง มงคลบทที่สิบสี่ การงานไม่คั่งค้าง การงานไม่คั่งค้างหมายถึง การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพประกอบไปด้วย หนึ่ง ทำถูกเวลา สอง ทำถูกวิธี สาม ทำทันที สี่ ทำดีที่สุด มงคลบทที่สิบห้า ทานหรือการให้ทาน ทานหรือการให้ เมื่อกล่าวโดยสาระสำคัญมีอยู่สองประเภท คือ หนึ่ง อามิสทาน หรือการให้วัตถุ สอง ธรรมทาน หรือการให้ธรรมะ บทที่สิบหก การประพฤติธรรม การประพฤติธรรมคือการปฏิบัติธรรมหรือการนำเอาธรรมมาปฏิบัติขัดเกลา ของชีวิต ของตนให้ดีงาม จนถึง พร้อมด้วยความ มีศีลคือ สุจริตกายวาจา หรือมีสมาธิ ใจสะอาดใจสว่างใจสงบและปัญญา รู้จักชีวิต และโลกตามความเป็นจริง ธรรมที่ควรประพฤติ ท่านเรียกว่ากุศลกรรมบทแปลว่าทางแห่งความดีงามซึ่งมีอยู่สิบประการ หนึ่ง เว้นจากการฆ่า สัตว์ตัดชีวิต สอง เว้นจากการลักขโมย สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จ ห้า เว้นจากการส่อเสียด หก เว้นจากการพูดคำหยาบ เจ็ด เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ แปด เว้นจากความละโมบโลภมาก เก้า เว้นจากความพยาบาทคือการคิดร้าย สิบ เว้นจากความเห็นผิด เช่น เห็นว่ากฎแห่งกรรมไม่มี บาปบุญไม่มี พ่อแม่ไม่มี พระคุณเป็นต้น บทที่สิบเจ็ดการสงเคราะห์ญาติ ญาติหมายถึงคนในตระกูลวงศ์พงศาเดียวกัน หรือคนที่มีความสนิทสนมคุ้นเคย กันและกันไว้วางใจกันจนนับถือเป็นเปรียบเสมือนญาติ ในพระพุทธศาสนา ระบุว่ามีสองประเภท หนึ่ง ญาติโดยสายโลหิต สอง ญาติโดยธรรม ดังท่านกล่าวไว้ในธรรมบทว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภ อันประเสริฐยิ่ง ความรู้จักพอในทรัพย์สิน อย่างยิ่งความสนิทสนมเป็นญาติอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง บทที่สิบแปด การงานอันไม่มีโทษ การงานอันไม่มีโทษก็หมายถึง การถืออุโบสถศีลศีลแปด หรือการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เช่น ปลูกต้นไม้ให้รื่นรมย์ การซ่อมสร้างสะพานรวมหมายถึงจิตอาสา เบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นต้น บทที่สิบแปด การงดเว้นจากบาปทั้งหลาย บาปหมายถึงความชั่วบุญหมายถึงความดี บาปเป็นที่มาแห่งความทุกข์ บุญเป็นที่มาแห่งความสุข บาปเมื่อทำแล้วทำลายคุณภาพชีวิต บุญเมื่อทำแล้วเพิ่มคุณภาพชีวิต บาปเป็นหนทางสู่นรก บุญเป็นหนทางสู่สวรรค์ บาปเป็นรากฐานของความเสื่อม บุญเป็นรากฐานของความเจริญก้าวหน้า สู่ความดี บทที่ยี่สิบ การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา การสำรวมจากการดื่มน้ำเมานั้นหมายถึงการงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย สุราเมรัยท่านหมายถึงเครื่องดองของเมาสิบชนิด มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สุราที่ทำจากแป้ง สอง สุราที่ทำจากขนม สาม สุราที่ทำจากข้าวสุก สี่ สุราใส่เชื้อ ห้า สุราผสมเครื่องปรุง หก สุน้ำดอง สุราน้ำดองดอกไม้ เจ็ด น้ำดองผลไม้ แปด น้ำดองน้ำหวาน เก้า น้ำดองน้ำอ้อย สิบ น้ำดองผสมเครื่องปรุง สุราเมรัยต่างๆ สุราคือน้ำเมา และน้ำหมักที่กล่าวมาข้างต้น ตั้งแต่แรก เป็นหนทางแห่งความประมาท การดื่มสุรา มีโทษ หกสถานได้แก่ หนึ่ง หมดทรัพย์ สอง เป็นที่มาของการวิวาท สาม ร่างกายอาพาธด้วยโรคภัย สี่ ชื่อเสียง ฟุ้งไปในทิศทั้งสี่ ห้า ไม่มีความละอาย หก ปัญญาเสื่อม สลายและ คลอนแคลน นั่นก็คือโทษของสุราเมรัย บทที่ยี่สิบเอ็ด ความไม่ประมาท ในธรรมทั้งหลาย ความไม่ประมาทหมายถึงความมีสติเต็มเปี่ยมอยู่เสมอในทุก เรื่องที่คิดอยู่ ทุกกิจที่ทำอยู่ ทุกคำพูด ทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหว ในความหมายอย่าง สามัญสำหรับคนทั่วไป ความไม่ประมาทหมายถึง ความไม่เผลอเลอ ความไม่ปล่อย ปละละเลย ความไม่เพิกเฉย ไม่ดูเบา ไม่ทอดธุระ ความสนใจ ความตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างลึกซึ้ง ความไม่ประมาทเป็นหลักธรรม ระดับหัวใจของพระพุทธศาสนา แต่ก่อนก่อนแต่ จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ จึงทรง ฝากพินัยกรรมไว้ให้แก่มวลมนุษยชาติโดยตรัสเป็น ปัจฉิมโอวาท ว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังนั้นเธอทั้งหลาย จงยังประโยชน์ ที่มุ่งหมายให้สำเร็จ ด้วยความไม่ประมาทเถิด ครับ สำหรับบทนี้ก็ยาวมาอีกพอสมควรถึงบทที่ยี่สิบ ก็ ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาฟัง การอ่าน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเราครับ อย่าลืมครับถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านอยู่ดี กินดีมีโชค และโรคปลอดภัย มีความสุขทั่วหน้าทุกครอบครัว ด้วยเทอญขอบคุณสวัสดี